ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็ยังอยู่กับรถ เนี่ย โบราณครับรถสายทางเก่า ราชบุรีสมุทรสงครามครับ นะคันนี้ก็เขาซื้อมาอยู่แถวนั้นนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมไปซื้อต่อเขาก็อยู่ที่อำเภอแวงน้อย จังหวัด ขอนแก่นครับ เนี่ยก็ปิดการขายครับตู้รถบัสพร้อมช่วงล่างครับนะฮะลากไปครับ ลากไปเลยครับผมนะฮะเป็นรถยาวประมาณ9เมตร10เมตรนะครับประมาณนี้ครับ นะฮะ <coughs> คันใหญ่ดุดันอยู่นะครับคันนี้ มา คันนี้ก็รับนะครับเพราะว่ารับทำเพราะว่ามันเป็นเครื่อง EH 700ครับ เนี่ยผมก็ถอดเครื่องออกครับ ถอดเครื่องออกมา ประมาณนี้ครับ เนี่ยมีเครื่องหม้อน้ำ นะฮะเกียร์พวกเพลากลางของที่ไม่จำเป็นนะครับที่ จะใช้นะครับ นะฮะไม่จำเป็นนะครับพวกนั้น ก็ถอดออกครับขายเศษเหล็กอย่างนี้นะครับ ดูเบาะเขาขอนะครับเบาะ ก็ประมาณนี้ครับคือผมแนะนำว่าให้เอาแบบนี้นะครับเพราะว่า มันจะง่ายต่อการเคลื่อนย้ายนะครับ ถ้าเราอยากได้ถูกๆนะครับเฉพาะตู้อย่างนี้นะครับ เราต้องมาเลาะตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ เลาะตรงโน้นตรงนี้นะฮะที่มันติดกับนะฮะ เลาะแล้วก็ใช้รถเครนมายกนะครับ แล้วก็ตู้พวกนี้มันเป็นตู้รุ่นเก่าด้วยครับ เอาผ้าอุ้มอย่างนี้นะครับอุ้มนี่ มันตรงนี้ต้องซุดอยู่แล้วครับซุด ดีไม่ดีกระจกแตกข้างบนบีบ อีกนะครับ ทำให้ ตู้มันบิดเบี้ยวแตกเสียหายนะครับก็เลย ไม่ค่อยแนะนำนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันจะเยอะกว่านะครับ ค่าใช้จ่ายมันจะเยอะกว่าพวก ทำแบบนั้นนะครับเฉพาะตู้นะครับ คุณซื้อตู้ถูกก็จริงนะฮะถูกกว่าแบบนี้นะครับแต่ ค่าใช้จ่ายนะครับต้องใช้เทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์วางไปถ้ารถเล็กก็ใช้สไลด์นะครับแต่ตัวนี้น่าจะ สไลด์น่าจะไม่ น่าจะเลยนะครับเพราะว่ามัน เป็น10 เมตรนะครับ ถ้าสไลด์ก็พวกรถ10 ล้อสไลด์อย่างนี้นะครับน่าจะได้อยู่แต่ ค่าใช้จ่ายครับรถสไลด์ คิดว่าเท่าไหร่ครับ อย่างไปโคราชเนี่ยเขาคิดเท่าไหร่เอาผมว่า ต่ำๆก็ไม่ เป็นหมื่นนะฮะแล้วก็เครนอีกอะ เครนหนึ่งวันหนึ่งเท่าไหร่ครับ เขาวิ่งมา ไม่ต่ำกว่า 5,000 นะครับ ดีไม่ดีทะลุ 8,000 นะฮะ ก็ตกไปเกือบ 20,000 แล้วครับ เนี่ยแล้วก็ไปถึงนู่นเราต้องทำแท่นด้วยนะครับ ทำแท่นไว้เผื่อรองรับนะครับแล้วก็ต้องได้ซื้อล้อนะครับ ถ้ามันไม่มีล้อมันก็ดูไม่สวยใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นโล่งไปเลยนะฮะ ได้ซื้อล้อแล้วก็เชื่อมเหล็ก มาใส่ล้ออีกนะครับ4ล้ออีก แล้วก็ ทำแท่นอีกครับ ทำแท่นปูนรองอีกรองรับตู้อีกนะครับ หรือเชื่อมเหล็กมาอย่างนี้มันก็หมดเยอะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้คุ้มกว่าครับลาก ถึงไหนถึงกันครับแบบนี้นะฮะมีไป2คนครับจับพวงมาลัยคันหนึ่งขับคันหน้าคันหนึ่งครับ ลากไปครับนี่ฮะ ถึงไหนถึงกันนะครับความเสียหายก็ไม่เยอะนะครับมีตรงนี้ครับ ทุกคันต้องเป็นครับถ้ารถบัสนะครับ เพราะว่ามันต้องได้ ตัดตรงนี้ออกครับ ต้องเสียตรงนี้ครับแต่มันไม่เท่าไหร่ครับตรงนี้นะฮะไม่เท่าไหร่ นะฮะเพราะว่ามันเชื่อมได้ทำได้ครับตรงนี้นะครับแต่ถ้าตู้บิดหรือ กระจกแตกพวกนั้นนะมันจะทำยากนะครับข้างบนอย่างเงี้ยฮะ มา ก็ใครหาแบบนี้อยู่ก็หลายตัวอยู่นะครับหลายตัวหลายตัว หลายคันนะครับแต่คันแบบนี้ก็กระจังหน้า2ชั้นแบบนี้ก็มีคันนี้คันเดียวนะครับ เป็นแบบ ช่วงนี้นะช่วงนี้ครับเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆครับ ก็รอครับเจ้านี้ก็ รอนะครับรอสไตล์แบบนี้ครับ นะฮะ ผมก็ส่งรูปให้ดูครับ เขาก็ชอบเอาก็จัดการให้ครับโอนเงินมาปุ๊บผมทำให้แป๊บเดียวช่วงบ่ายครับนะฮะทำเครื่องเอาอะไรออกเรียบร้อยแล้วครับไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปส่งด้วยกันครับนั่นหัวหน้าสอนมาแล้วมาขายเหล็ก เดี๋ยวมาแทงเขาแล้วก็เดี๋ยวไป ดูหน้างานครับ นะฮะว่า แบบนี้จะไปส่งให้เจ้าไหนนะครับ ทางทิศไหนนะครับคอยชมนะครับเจ้าใหม่ครับบอกเลยครับเจ้าใหม่ไม่ใช่เจ้าเก่าครับ เจ้านี้ครับ นะฮะ เดี๋ยวคอยติดตามชมครับคันนี้ นะฮะ แบบโล่งๆเลยครับ นะ ไปครับผม เดี๋ยวไปคอยชมครับว่าเราไปส่งให้เจ้าไหนครับ โอ้โห มาครับผมตัดภาพมานะตัดภาพมาถึงวันนี้ครับมา ส่งตู้ครับนี่ฮะเอาเครื่องออกเรียบร้อยแล้วครับ 10 ล้อ วิ่งผ่านนะครับเมื่อกี้นี่ฮะ มาวันนี้ก็ไม่ได้ไปส่งที่โคราชนะครับผมนะฮะใครก็บางทีอาจจะคิดว่าเราไปส่งที่ ขาหมูหินด่านนะครับไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น ลูกค้าใหม่ครับลูกค้าใหม่ครับ อยู่ที่อำเภอโพนพิสัยนะครับ จังหวัดหนองคาย หรือเปล่าน่าจะเป็นหนองคายนะครับโพนพิสัยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาถึง ใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวเราไปส่งพร้อมกันเลยครับผม นะแถวนี้ก็โอ้โหมามีแต่ ทาง GPS มานี่มีแต่ทางตะป่าตะลง เหมือนทางขึ้นไปเก็บเห็ดยังไงไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เข้าหมู่บ้านกันแล้วครับผมเหลืออีกประมาณ10 โลครับถึง นะปะเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยครับ เนี่ย ถึงแล้วครับโอ้โห ผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับ แถวนี้นะครับดูครับ มีแต่ป่าทั้งนั้นเลย บ้านคนก็ไม่ค่อยมีครับ ถึงแล้วครับ สุดเขตประเทศไทย ดูครับกระจกผม พังเลย เพราะว่า มีต้นไม้ครับทางก็แคบๆครับสวนเลนก็ลำบากหน่อย เนี่ย ดูครับ เรากำลังมาถมทางตัดถนนใหม่มั้งนี่ ห้วยอะไรเนี่ย ห้วยนี่ก็รถ6 ล้อก็ไปยากอยู่นะนี่แคบจิ๊บเลย นู่นครับ จะไปลงนู่นครับ สุดเขตประเทศไทยครับ โพนพิสัยครับ หนองคาย นะฮะ เดี๋ยวมาคอยชมครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับ ตรงนี้นะครับ น่าค้นหามากครับ โอ้ครับเป็นบริษัทหจก.ยังไง น้ำดื่มนะครับเนี่ยโรงงานเดียวกับน้ำดื่ม เนี่ยอยู่นอกๆเลย น้ำท่วมป่ะเนี่ยแถวนี้ น่าจะไม่ท่วมแล้วมั้งครับเพราะว่าเขาถมที่แบบ ไม่สูงมากครับ เนี่ย มา เดี๋ยวมา ทำยังไง เข้า ยังไงฮะ มา เดี๋ยวมาถอยเข้าครับ เนี่ยเรียบร้อยครับ ส่งงานเรียบร้อย รถบัสครับ เนี่ยแกจะเอาเข้าไปข้างในนะครับจะเอาไปข้างใน เดี๋ยวจะมาทำ ข้างในแต่อันนี้เอามาจอดไว้ก่อนนะครับเอามาจอดเผื่อไว้ก่อนครับ เนี่ยก็ลักษณะนี้ก็จะง่ายหน่อยครับ
เขาจะมา
ถม
เส้นอุดรบึงกาฬครับ
อ๋อฮะ
เส้นอุดรบึงกาฬ
อ๋อ
ครับ เนี่ยก็เฮ็ด
นึกว่าผมทำไมโอ้โห
ร้านกาแฟรีสอร์ททาเลยนะบัด
ผมว่าอยู่ทำไมมันเข้ามาในป่าในลึก อันนี้มันเป็นถนนหลัก
ครับ นู่นเลยครับมาจากอุดรเลยครับตียาวมานี่เลย
เนาะ อุดร
เข้าบึงกาฬ
เมืองกาญวน
ครับ
โอ้โครงการใหญ่เนี่ยตรงนี้
ลำน้ำห้วยหลวงครับ ยาวเลย
อ๋อ ผมนึกว่าทำไมมันอยู่ในป่าจริงๆ
ผมกะว่า สี่คันเนี่ยเอามาจอดหันแบบนี้ครับเหมือนเป็นชานชาลานะ แล้วก็ ข้างบนจะทำเป็นเหล็กเชื่อมเป็นข้างบน ตอนเช้าจะขายกาแฟตอนเย็นเป็นร้านอาหาร
อ๋อ อ๋อครับ
จะมีไอเวทีดนตรีอยู่ตรงกลาง คนนั่งข้างบนได้ข้างล่างได้ชิวๆหมด
อืม
ร้านอาหาร
โอเค ก็เอาสไตล์นี้นะ
ครับ
เดี๋ยวลองดูให้กัน
ผมมองว่ามันแปลกใหม่แล้วก็คนทำก็น้อยอยู่
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่เริ่มก่อน คนมันก็
นี่ผมไม่ส่งให้ <coughs> ให้สสแกยังไม่ทำอะไรเลย
ครับ
<laughs> อยู่ไอ้บึงกาฬวะ
น้ำไม่เย็นเลยเอาแบบนี้นะ
โอเค
ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
น้ำไม่ค่อยเย็นครับก็เร็วนี้ก่อน
ครับ มีโรงน้ำแข็งน้ำหมดเลยหรือแต่น้ำ
ไม่มีครับเป็นน้ำดื่ม นะครับลงเพิ่งทำโรงน้ำดื่มครับ ก็เลยมีโอกาสก็
อ๋อ
ถ้าแกมาเองเลยนี่นะ
ทำ
ครับ
ก็ว่าอยู่แล้วเฮ้ย
ผมติดตามเพจอยู่ติดตาม
อ๋อต้อง
ผมก็เจอที่เพจแล้วพี่
ส่วนมากจะไปส่งงานถ้าไปส่งงานเนี่ยผมมาตลอดนะครับ
มาเองเลยใช่ไหมคะโอ้
ใช่ครับผม ก็บางที
เดี๋ยวผมว่าต้องให้หาเพิ่มให้อีกสัก3 คัน4 คัน
ได้ครับ
แต่ผมอยากได้รถแนวนี้แหละ
อ๋อ
แนวแต่ว่าเป็นสีแดงยิ่งดีเลยช่วยหาให้หน่อยนะครับสีส้ม
สีส้ม ปกติมันเป็นสีเขียวนะพวกเนี้ยเขามาทำวิ่งนักเรียนเราขูดออกก็ได้ครับมันเป็นสเตนเลสขาวอยู่
ครับครับ อ๋อครับครับผมก็ว่าจะขูดออกอยู่ครับเนี่ย
พวกเนี้ย พวกนี้เป็นสเตนเลสหมดแล้วนี่พวกนี้จะเป็นสเตนเลสนี่พวกนี้อันนี้
ครับครับขูดแล้วขัดเอา
เนี่ยพวกนี้มันจะเป็นโลมิเนียมเราก็ทำเป็นสายทางได้
ครับผมก็กะไว้ว่าจะไอ้นี่อยู่ครับ
อืม
ไม่ลงนะเป็นเลสเนี่ย เรา
ใช่
ขูดได้
มาพร้อมกับ
ตายเลย
ส่วนมากมาแถวนี้มีแต่เลนเดียวทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ผมกะว่า
มา ขี่มา มีงานศพ ได้ถอยหลังออกอีกนั่นน่ะ <laughs> โอ้
มาตั้งกี่โมงคะเนี่ยพี่
6 โมงครับออกจากบ้าน6 โมง
เดี๋ยวผมขอสอบถามนะครับว่าพื้นที่เราจะวางเนี่ยเราควรจะเทปูนแล้วตอกเสาเข็มแบบไหนครับอะไรยังไง
อันไหนอันนี้เหรอ
ครับรถเนี่ย
มันซุดด้วยเหรอ
ไม่ผมถามก่อนเพื่อ
อ๋อมันไม่ได้ซุดหรอกพวกเนี้ย
อ๋อครับ
คือตัวเนี้ยเรา คือเราพอเราเอาไปจอดได้ที่แล้วใช่ไหม
ครับผม
เราก็ไปหาเหล็กมาค้ำตรงไอ้คานมันอะ
นะพจน์มาดู
คานมันค้ำไม่ให้ยางมันรั่วเวลาจอดนานๆอะ
อ๋อครับครับ
ค้ำให้มันอยู่ทรงถ้าเราจอดอย่างนี้นานไปยางมันจะซึมมันจะรั่ว
ครับผม
เราก็เอาพวกเหล็กพวกอะไรมาค้ำไว้ขึ้นมาแรงนิดนึงแล้วก็ค้ำไว้
ครับครับ
มันจะอยู่ดีนิ่ง ดีกว่าเราไปซื้อมีแต่ตู้อย่างนี้แต่ไปทำแท่นทำอะไรยุ่งยากจ้างเครนมาอีก
ใช่
จ้างเครนมาเหวี่ยงไปอีก
อันนี้คือเราก็ลากรถไถลากเข้าเลยนะครับ
ใช่ ใช่เอารถไถแล้วก็เอาเหล็กมาแล้วก็รถไถลากเข้าไปเลยจอด
อืมครับ
เพราะมันมีพวงมาลัยมีอะไรเรียบร้อย
ครับ
ถ้าแบบนั้นอ่ะถ้าเอามาจอดปึ๊กนี่เนี่ย ก็แล้วเลยนะ ไปย้ายไปไหนไม่ได้เลย
ก็เดี๋ยวผมต้องเอาเบาะเอาอะไรออกให้เขามารีโนเวทข้างบนอีกครับทำเป็นที่นั่งทำเป็นอะไรติดแอร์อีกครับ
ใช่ ครับ อ๋อ ไอ้คันนั้นมันทรงมันสูงเนาะคันปาตาเน่อีกคันหนึ่งของผม แต่รถรุ่นนี้มันก็เริ่มหมดแล้วนะ
ไหม ฝากช่วยดูให้หน่อยนะครับอีกสักสามสี่อีกสี่คันครับอีกสัก 3-4 คัน
ได้ สี่คัน อ๋อ12 เมตรก็ได้นะ
ได้ครับ12 เมตรก็ได้
อ๋อ
ราคาอยู่ประมาณไหนครับ12 เมตร
ต้องดูนะครับว่า
ดูให้หน่อยแล้วกันไม่เราไม่เอาเครื่องแล้วกันครับเอาแค่
ครับเพราะว่ามัน เพราะว่ามันจะมีพวกคัสซีอ่ะถ้าคัสซีมันตลาดมันก็แพง
ครับ
ถ้าคัสซีมันไม่ตลาดแบบนี้ผมก็เอาให้ไปเลย
อ๋อครับครับ
มันจะถูก
ครับครับ
มันอยู่กับคัสซีของรถ
งั้นฝาก
แล้วก็ถ้าเอกสารมันครบมันก็แพง
เกิดว่า เราไม่เอาคัสซีอย่างเงี้ย
ไม่เอาคัส
สภาพรถยังอยู่แบบนี้ไหม
ไม่ ช่วงล่างลากไม่ได้
นั่งเลย
ลากไม่ได้คือใช้เครนใช้รถสไลด์มา
ที่ผมดูใน YouTube ที่เขาไปยกขึ้นใส่
ยก มีจ้างเครนอยู่ที่ร้าน แล้วก็จ้างรถเทรลเลอร์มาส่งแล้วก็จ้างเครนมายกที่นี่อีก
ครับครับ
แล้วก็ทำแท่นอีกโอ้โหหมดเยอะกว่านี้อีกอันนี้ง่าย
เพราะว่ามัน
กิ้งไปไหนไม่ได้
คัสซี
เราได้ซื้อล้อใส่อีกนะ4 ล้อนะ
เอา12 เมตร คันหนึ่ง
ไปครับผมกลับบ้านครับทีนี้นะฮะเดี๋ยวมาคอยชมแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับ ของอำเภอโซ่พิสัย
ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวมาคอยชมครับเนี่ยครับเส้นตัดใหม่ครับ เดี๋ยวมาคอยชมร้านอาหารครับ ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ด้วยครับผมเดี๋ยวกลับบ้านครับบ่ายโมงแล้วครับผม นะฮะ เดี๋ยวใครหาแบบนี้อยู่ก็ลอง ติดต่อสอบถามกันได้ครับ โอ้โห ไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ